สวัสดีครับ ทีมงาน Benz Option จะพาท่านผู้ชม มาดูการแต่งของ Mercedes Benz W หนึ่งสี่ศูนย์ ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ ตัวนี้ ราคาตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้วนี่ครับอยู่ประมาณหกล้านห้านะครับ ซึ่งใครได้ครอบครองเบนซ์ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเศรษฐีย่อมๆนะครับ ส่วนการแต่งมีอะไรบ้างเดี๋ยวทีมงานจะพารีวิวให้ดูนะครับ เรามาเริ่มจาก เครื่องนะครับเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องเดิมจากโรงงานนะครับ ห้าร้อย เอส อี แอล เต็มซุ้มนะครับใหญ่มากครับแปดสูบ นะครับ ถือว่าใหญ่มากนะครับเดี๋ยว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 ผม ปิดฝากระโปรงก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูว่าการแต่งตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ ในรายการแต่งตัวนี้ก็จะประกอบด้วยกันชนหน้านะครับเดิมทีนี่เป็น กันชนกาบเรียบนะครับทีนี้เรามาปรับโฉมเป็นกาบร่องนะครับแล้วไปเซาะร่องแล้วก็ให้เป็นดูแนวทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นปี สองพันไม่ใช่ครับโทษทีเป็นปีเก้าเจ็ดเก้าแปดนะครับจาก ปีเก้าสองมาเป็นปีเก้าเจ็ดเก้าแปด นะครับ ส่วนกันชนหน้านี้ประกอบอะไรด้วยบ้างก็ มีสปอตไลท์นะครับเสริมด้วย ไฟซีนอนนะครับไฟซีนอนแล้วก็ส่วนกระจังหน้านะครับส่วนกระจังหน้าก็จะเป็น สี่ซี่ทรงสปอร์ตมีดาวใหญ่ตรงกลางนะครับแล้วก็ มีดาวจม โลโก้ Mercedes-Benz ด้วยนะครับ ส่วน ป้ายกันน้ำ ก็จะเป็นกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามาดูว่าตัวนี้ประกอบอะไรบ้างนะครับเรามาดูนะครับ ส่วน แม็กนะครับล้อแม็ก ก็จะเป็นแม็ก ขอบสิบแปด สองชิ้นของโรเลนเซอร์นะครับ โทษทีครับเรามาดูอีกตัวหนึ่งแล้วครับก็คือ ไฟมุมหน้าก็จะเป็นขาวส้มนะครับสเปคอเมริกานะครับ ส่วน ดูมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนสเกิร์ตข้างนะครับก็จะเป็นทรง เอ เอ็ม จี เช่นกันนะครับ จะมีลวดลายหน่อยแล้วก็ตรงที่ซุ้มประตู ซุ้มบังโคลนนะครับเขาเรียกซุ้มบังโคลน ก็จะเซาะร่องเป็นสี่ช่องแล้วก็เสริมด้วย ตะแกรงเหล็กนะครับแล้วพ่นสี ดูเรียบมากครับเรียบสวยหรูนะครับ ส่วนมือดึงประตูนะครับเราก็เสริมด้วยโครเมียมนะครับแปดชิ้นนะครับ ดูให้สวยงามนะครับ ให้เงางามสวยงามมากขึ้นยิ่งขึ้นนะครับเรามาดูด้านหลังนะครับ ตามมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะประกอบอะไรด้วยนะครับ ก็จะประกอบด้วย กันชนหลังเช่นกันนะครับ กันชนหลังเดิมก็จะเป็นกาบเรียบเหมือนกันก็ มาแปลงเป็น มาซ่อร่องเป็นกาบเป็นกาบร่องให้มันดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนสปอยเลอร์หลังเป็นทรง แนบติดกับฝากระโปรงหลังนะครับเป็นสไตล์ของ เอ เอ็ม จี เรียบๆนะครับ ส่วน โครเมียมตรงเหนือ ป้ายทะเบียนก็จะเสริมด้วย คิ้วโครเมียมสแตนเลสนะครับ ส่วนไฟนะครับส่วนไฟก็จะเป็นไฟรมดำ แอล อี ดี สามชิ้น เดิมก็จะเป็นไฟสองชิ้นนะครับ เป็น ขาวเหลืองนะครับของเดิมๆเป็นขาวเหลือง ส่วนปลายท่อก็จะเป็น ของ เอ เอ็ม จี นะครับดูกันชนหลังจะมี ลวดลายนิดนึงนะครับ